น่าร๊าก ชาวเน็ตแชร์ ชาวเน็ตแชร์ต่อภาพเด็กน้อยแก้มป่อง โตมาเป็นพระเอกขวัญใจสาวๆ รูปถ่ายของเด็กชายตัวเล็กหน้าตาน่ารัก สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว จัมป์สูทผ้ายีน และรองเท้าสีเหลืองที่มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส กลายเป็นที่สนอกสนใจของชาวเน็ต โดยเป็นภาพของนักแสดงรูปหล่อ อีจงซอก อีจงซอกกำลังเป็นที่สนใจในบทบาทที่โดดเด่นของเขาในละครเรื่อง Big Mouth ของช่อง MBC เมื่อดูภาพในวัยเด็กของอีจองซอก แฟนๆ ต่างประหลาดใจที่ใบหน้าของเขาไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย มีเพียงร่างกายเท่านั้นที่เติบโตขึ้น อีจองซอกสูง 186 เซนติเมตร เขามีใบหน้าที่เรียวยาวและสัดส่วนที่น่าทึ่ง ก่อนเดบิวต์ในฐานะนักแสดงในละครเรื่อง Prosecutor Princess ในปี 2010 เขาเริ่มต้นทางในวงการด้วยการเดินแบบบนรันเวย์ในฐานะนายแบบแฟชั่นในปี 2005